มา อันนี้ จะพาวิธีไปหา ไอหินหินสีหินธาตุอีกวิธีหนึ่งนะฮะ เราต้องเป็นตัวละครเวลเก้าสิบเก้าแล้วมีไอเทม gemstone ก่อนนะ เรากดเข้า gemstone เลย gem ไอเทมที่เราต้องมีเราต้องมี fragment เราจะใช้ fragment แลกเป็น Echo Stone นะฮะ วิธีการแลก Echo Stone เรามาตรงเสาหินตัวเนี้ย ตรงที่มันเป็น quest เรารับนั่นนะฮะ แล้วก็ มอบเสียงสะท้อนแห่งโชคชะตา มันจะถามว่าการมอบเสียง แห่งสะท้อนแห่งโชคชะตา แต่ละครั้งท่านต้องใช้ fragment เราต้องมี fragment ในตัวผมมีอยู่หกอันได้สิบหกสิบอัน มันจะเป็นสิบอันต่อหนึ่ง Echo นะครับ Echo Stone นี่เราจะได้มาหนึ่งอัน เสร็จแล้วเราต้องเป็นเลเวล เก้าสิบ ผ่าน quest เก้าสิบ มา เราต้องเราจะได้ตั๋ว high class มา ซึ่งพอเราได้มาแล้ว เราต้องมาคุยกับ super special event ฮะ แล้วก็กด ถ้าขอรับของขวัญจากอดีต แล้วก็นี่ฮะ แลกเปลี่ยน Echo Stone เราต้องมี Echo Stone หนึ่งร้อย ชิ้นเพื่อแลก ไอหินธาตุหนึ่งก้อนฮะ สู้ๆครับทุกคน ผมมั่นใจว่ากิจนี้เราจะรวยไปด้วยกัน